ขั้นตอนที่ สอง รณรงค์สร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วม คณะทำงานจัดตั้งธนาคารเวลา ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารเวลาได้รับทราบ และเข้าใจหลักการ แนวคิด แนวทางการดำเนินงาน รวมถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานของธนาคารเวลา ตลอดจนการปรึกษาหารือด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดการทดลองประยุกต์ใช้ธนาคารเวลาภายในกลุ่ม การสื่อสารประชาสัมพันธ์ คณะทำงานอาจดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สื่อสารแบบไม่เป็นทางการ โดยเริ่มต้นพูดคุยกับกลุ่มคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะใกล้ชิดแบบเป็นทางการ ตามบทบาทหน้าที่หรือใกล้ชิดแบบไม่เป็นทางการ เช่น เพื่อน พี่น้อง เครือญาติ ก็จะช่วยให้การทำความเข้าใจเป็นไปได้ง่าย สอง การประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ โดยการพิจารณาให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น การประชุมหมู่บ้าน การชี้แจงทำความเข้าใจในโรงเรียนผู้สูงอายุ เสียงตามสาย การใช้สื่อโซเชียล อย่างกลุ่ม ไลน์ Facebook YouTube หรือสื่อสิ่งพิมพ์ เช่น แผ่นพับ เอกสาร หรือไฟล์เอกสารที่สามารถดาวน์โหลดผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งมีหน่วยงานจัดทำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกรมกิจการผู้สูงอายุ หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และคณะทำงานสามารถประสานงานเพื่อขอรับการสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการของบประมาณสนับสนุนกิจกรรมประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์และรณรงค์เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจ และเกิดการมีส่วนร่วม เมื่อคณะทำงานเริ่มจากกลุ่มคนใกล้ชิดก่อนจะขยายไปในวงที่กว้างขึ้น โดยสมาชิกสามารถช่วยกันสื่อสาร ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ การพัฒนาในลักษณะนี้จะทำให้ธนาคารเวลามีการเติบโตในลักษณะของรูปตัว S S curve โดยการขยายการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มความร่วมมือทางสังคมใหม่ๆ เมื่อกลุ่มเก่าเริ่มถึงจุดอิ่มตัว และการขยายวงกว้างไปสู่กลุ่มที่อาจไม่ได้มีความคุ้นเคยกันเป็นส่วนตัว